ใกล้เข้ามาแล้ว ใกล้ถึงเวลาเตรียมตัวเตรียมรถยนต์ เพื่อออกเดินทางไกลกันอีกครั้ง ก่อนออกเดินทางไกลในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ เราจะต้องเตรียมรถเช็ครถตรงไหนบ้าง ไปครับ ไปฟังคำแนะนำจากพี่หมอ Doctor Carกูรูรถยนต์ ที่จะมาช่วยแนะนำ trick เล็กๆ เอาไปใช้ก่อนออกเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพี่หมอ Doctor Carเหมือนเดิมครับ วันนี้เปลี่ยนทรงผมใหม่ครับนะครับเพราะว่าจะขึ้นปีใหม่ไทยแล้วครับนะครับ ก็อีกไม่กี่วันครับก็จะถึงวันสงกรานต์แล้วครับเดือนเมษาต้องบอกว่าร้อนกันสุดๆครับ นะครับวันนี้พี่หมอ Doctor Carก็เลย จะมาแนะนำในเรื่องของการตรวจเช็ครถ ก่อนเดินทางไกลครับแบบง่ายๆเช็คด้วยตัวเองก็ได้ครับแต่ที่ดีที่สุดก็คือไปให้ช่างมืออาชีพเขาเช็คดีกว่าครับจะเป็นศูนย์บริการหรือว่าจะเป็นอู่ที่เป็นมาตรฐาน นะครับท่านผู้ชมครับนะฮะ ท่านที่ใช้รถใช้มอเตอร์ไซค์นะครับก็ฝากด้วยนะครับในเรื่องของการขับผ่านหน้าโรงเรียน นะครับเจอทางม้าลายแล้วก็เจอโรงเรียนนะครับควรจะชะลอนะครับ ไม่ใช่เร่งส่งนะครับโดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็ต้องฝากไว้ด้วยครับนะฮะเขาจะมีกำหนดความเร็วไว้ให้ต้องบอกว่าเกิดเหตุกันมาเยอะแล้วครับถ้าเกิดว่ามีคนรออยู่นะฮะก็ต้องให้เขาข้ามก่อนนะฮะต่างประเทศนี้ติดคุกเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับโดยเฉพาะ ที่หน้าโรงเรียนนั้นลูกหลานของท่านอาจจะเรียนอยู่ที่โรงเรียนนั้นก็ได้นะครับ ในเบรกหน้าเช็คแบบง่ายๆเช็คอย่างไรพบกันเบรกหน้าครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับมาเรามาตรวจเช็ครถเดินทางไกลกันครับนะครับ ด้วย คร่าวๆนะครับด้วยคร่าวๆนะฮะ ถ้าเกิดว่ารถของท่านวิ่งเกิน 100,000 กิโลไปแล้วนะครับ ก็เปรียบเสมือนคนที่อายุ 5-60 ปีนั่นแหละครับอายุ 5-60 ปีก็ต้องเที่ยวไร้เที่ยวคือไปให้หมอตรวจเช็คไปที่โรงพยาบาลนะครับไปตรวจเลือดตรวจความดันอะไรพวกนี้นะฮะรถยนต์ก็เหมือนกันครับรถยนต์นั้นก็เหมือนกับคนเราเนี่ยแหละครับนะครับถ้าเกิดว่ารถมีการวิ่งไปเกิน 100,000 กิโลไปแล้วก็มีโอกาสที่จะไปกินข้าวลิงอยู่ข้างถนนได้หรือไปเสียอยู่ข้างถนนได้ครับในเรื่องของการตรวจเช็คก็คร่าวๆครับเครื่องยนต์นะครับมีอุปกรณ์ ที่จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการขับเคลื่อนของรถยนต์นะฮะที่จะถ่ายแรงม้าไปที่ล้อจะต้องมีอุปกรณ์ช่วยนะครับเช่นน้ำมันเครื่องเช่นน้ำนะครับระบบหล่อเย็นนะครับหรือก็เรื่องของระบบไฟนะครับระบบไฟก็คือพวกแบตเตอรี่ alternator หรือไดชาร์จนะครับโดยตัวฉุดที่ทำให้ไฟมีการชาร์จก็คือตัวสายพานนะครับและก็ระบบบังคับเลี้ยวนะฮะนั่นคือระบบ rack ระบบพวงมาลัยนะครับในเรื่องของตัวน้ำมัน power นะครับพวกนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นองค์ประกอบของเครื่องยนต์เอาละครับมาตรวจเช็คกันเอาคร่าวๆกันก่อนครับคร่าวๆกันก่อนนะฮะแรกๆเลยนะครับเราก็คงจะต้องดูเรื่องของตัวน้ำมันเครื่องก่อนนะครับนี่คือเหล็กวัดน้ำมันเครื่องนะครับจะมีรูปร่างลักษณะแบบนี้ครับ นะฮะครั้งแรกดึงขึ้นมาครับนะฮะเดี๋ยวพี่หมอเอาเศษผ้าก่อนนะครับ นะดึงขึ้นมาครับแล้วก็ระวังน้ำมันเครื่องหยดนะฮะตรงนี้ ก็ ปึ๊บ นี่นะฮะ ครั้งแรกอย่าเพิ่งไป ตรวจเช็คนะครับครั้งแรกให้เช็ดออกก่อนนะฮะให้เช็ดออกก่อน แล้วก็เดี๋ยวเสียบเข้าไปใหม่ดูอีกทีครับ แนวดิ่งนะครับวัดในแนวดิ่งนะครับวัดในแนวดิ่ง นี่แหละฮะ ปึ๊บดึงขึ้นมาครับ ในแนวดิ่งปึ๊บ นี่แหละฮะ น้ำมันเครื่องตัวนี้เต็มครับนะฮะของเขาก็จะมี ขีดเอาไว้อยู่นะฮะมี max มี min นะครับ มีขีด max ขีด min นะฮะถ้า max ก็คือสูงสุดนะครับถ้าเกิดว่าเป็น min ก็คือจะต่ำสุดนะฮะถ้าเกิดว่าน้ำมันที่ ต่ำกว่า ตัวครึ่งหนึ่งนะครับควรที่จะเปลี่ยนทิ้งเลยนะฮะไม่ควรไปเติมเพิ่มนะฮะนอกจากว่ารถใครที่เพิ่งจะเปลี่ยนไปได้เดือนหนึ่ง2 เดือนนะฮะอันนี้ก็เติมเพิ่มได้แต่อันนี้ถือว่าน้ำมันยังเต็มอยู่นะครับนี่นะฮะ เอาละครับหนึ่งอย่างแล้วครับ วัดในแนวดิ่งนะฮะรถยนต์นั้นจะต้อง จอดทางเรียบนะครับทางเรียบนะครับไม่หน้าทิ่มหลังทิ่มนะฮะตรงนี้ต้องทางเรียบเท่านั้นนะครับอันที่สองก็คือเรื่องของตัว coolant coolant ก็คือน้ำหล่อเย็นนี่แหละครับ นี่แหละฮะคือน้ำหล่อเย็นเห็นไหมฮะถ้าเกิดว่าเป็นรถที่ กระป๋องหม้อพักน้ำยังใสๆอยู่ก็จะเห็นแล้วครับ coolant เห็นไหมฮะ ทางโรงงานเนี่ยครับเขาจะมี mark มาให้ครับ mark สีเหลืองนะฮะนี่นะฮะสีเขียวนี่คือ mark เอาไว้ว่าในตำแหน่งน้ำต้องอยู่ในตำแหน่งนี้ถือว่าผ่าน PDI หรือผ่านการตรวจสอบมาครับ นะครับตรงนี้ก็ถือว่าตรงน้ำนี่ก็ยังอยู่ปกตินะครับยังอยู่ปกติดีอยู่นะฮะยังไม่ขาดน้ำมันเบรกครับนี่นะฮะ ที่น่ากลัวที่สุดก็คือรถที่วิ่งเกิน 200,000 กิโลไปแล้วนะครับเวลาวิ่งทางไกลหรือว่าวิ่งขึ้นเขาลงเขานะฮะที่พี่หมอทำคลิปไว้ให้ดูนะครับใน YouTube Doctor Car Channel นั่นแหละครับนะฮะก็คือเอาพวกเศษผ้าชุบน้ำนะครับเศษผ้าที่อมน้ำชุบน้ำแล้วก็โปะที่แม่ปั๊มเบรกเอาไว้เวลาขึ้นเขาลงเขานะครับน้ำมันเบรกก็จะได้ไม่เดือดนะฮะเพราะว่าไอจากท่อไอเสียมันไประอุ ตรงที่แม่ปั๊มเบรกนะครับก็เลยทำให้ตัวน้ำมันเบรกนั้นเดือดทำให้เบรกจมเบรกหายเบรกลึกได้ครับนะฮะตรงนี้ก็คือตัวเช็คดูครับนี่นะฮะน้ำมันเบรกก็ยังอยู่เต็ม นะครับกระป๋องที่ใสๆอยู่ก็จะชัดเจนครับนะฮะถ้าเป็นรุ่นที่เป็นคลัตช์นะครับเกียร์ manual หรือเกียร์ธรรมดาก็ดูที่ตัวกระป๋องน้ำมันคลัตช์ด้วยนะครับอย่าให้ขาดนะครับถ้าเกิดน้ำมันคลัตช์ขาดก็อาจจะคลัตช์จมนะครับอาจจะคลัตช์จมได้เข้าเกียร์ไม่ได้เอาดูพวกเหล็กรัดอะไรต่างๆด้วยนะครับ ดูพวกเหล็กรัดด้วยถ้ามีคราบมีอะไรก็ต้องระวังฮะกระป๋องหม้อพักน้ำนะฮะฝาหม้อน้ำถ้ามีคราบ ตรงนี้ก็ต้องระวังครับต้องดูด้วยว่ามันเสื่อมสภาพหรือยังนะครับถ้ามีคราบก็แสดงว่าฝาหม้อน้ำนั้นอาจจะเสื่อมสภาพแล้ว อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับมาอันดับต่อไปครับสายพาน นี่แหละฮะสายพานรถใหม่ๆเนี่ยครับ รุ่นใหม่ๆนะฮะก็จะเป็นสายพานขับเส้นเดียวนะครับจะขับไดชาร์จจะขับปั๊มน้ำจะขับแอร์แล้วก็จะขับในเรื่องของตัวปั๊ม power ก็จะเป็นสายพานเส้นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสายพานเขาเรียกสายพานเส้นเดี่ยวนะครับ6ร่องนะฮะจะมีสายพาน6ร่องกับ8ร่องนะฮะพวกนี้นี่นะครับดูว่ามีกรอบแตกร้าวไหมอาจจะมีการพลิกขึ้นมาดูครับนะฮะบิดขึ้นมาดูหน่อยหนึ่ง นะครับเนี่ยนะฮะดูว่ามีกรอบแตกร้าวไหมก็สภาพก็ยังดีอยู่ครับนะฮะสภาพยังดีอยู่ นะฮะตรงนี้ ต่อไปก็ท่อยางน้ำ ท่อยางน้ำนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆถ้ารถใครวิ่งเกิน 200,000 กิโลไปแล้ว ควรจะเปลี่ยนทิ้งไปดีกว่าครับท่อยางน้ำนะฮะพี่ไทยเราถ้าเกิดว่าท่อยางน้ำไม่แตกไม่เปื่อยไม่ขาดนะครับตรงนี้ไม่บวมก็จะไม่เปลี่ยน นะครับสเปคจริงๆแล้วก็ให้มาประมาณ100,000 กิโลเองนะครับแต่ว่าพี่ไทยเราไม่ค่อยเปลี่ยนอย่าไปรอนะครับให้ท่อยางน้ำบวมอย่าไปรอให้ท่อยางน้ำแตกเพราะว่าถ้าท่อยางน้ำแตกขึ้นมานี่เรียบร้อยเลยครับนะฮะ ฝาสูบโกง นะครับหนักสุดเลยชาร์ปละลายเปลี่ยนเครื่องครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับก็ดูพวกข้อต่อเหล็กรัดด้วยนะฮะท่อยางน้ำ พวกนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับลองขยับขยับดูแต่ว่าอย่าไป โยกแรงๆนะครับพวกนี้เป็นท่อระบายอากาศเป็นท่อแบ็คไลท์ครับ นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับอ้าวดับต่อไปครับก็คือเรื่องของตัวแบตเตอรี่นี่นะฮะเห็นไหมฮะพี่หมอก็ใช้ FB แบตเตอรี่อยู่นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นแบตเตอรี่ที่มีไฟตาแมวนะครับ นี่สีเขียวปีเลย นะครับลูกนี้ก็ใช้มา4 ปีแล้วครับนะครับแต่ว่าไฟตาแมวก็ยังเขียวนะครับก็แสดงว่าแบตนั้นยังดีอยู่นะครับเพราะว่าคันนี้ใช้ค่อนข้างที่จะบ่อยนะฮะอาทิตย์หนึ่งก็ใช้ประมาณ 2-3 วัน นะครับก็ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ทนครับนะครับแล้วถ้าประกอบกับใช้งานทุกวันนะครับยิ่งทนเลยครับนะฮะแบตเตอรี่ถ้าใช้งาน ทุกๆวันนะฮะอาจจะอยู่ได้3 ปีถึง 5 ปีเลยนะครับตรงนี้อยู่ที่การบำรุงดูแลรักษาด้วยนะครับดูขั้วแบตครับขั้วแบตนะฮะ ว่ามีคราบขี้กากขี้เกลือขึ้นไหมนะครับขั้วแบต ตรงนี้มีหลวมไหมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีขี้กากขี้เกลือขึ้นก็เอา สูตรเดิมครับสูตรโบราณนั่นแหละครับก็คือเอาน้ำร้อน นะฮะเทลงไปแต่ว่าก็ต้องใช้น้ำรีบล้างด้วยนะครับแล้วก็ลมเป่าให้แห้งไม่งั้นเดี๋ยวตัวขี้กากขี้เกลือมันจะลงไปกัดตัวถังครับนะครับ มันจะหกไปกัดตัวถังต้องรีบใช้น้ำล้าง ให้ออกให้เร็วที่สุดนะครับตรงนี้ขั้วบวกขั้วลบเช็คให้หมดครับนะฮะเช็คให้หมดนะครับว่ามีขี้กากขี้เกลือขึ้นไหม นะฮะ อันนี้แน่นปึกครับนะครับ ดูว่ามันมีรอยขี้กากขี้เกลือถ้าเกิดว่ามีรอยขี้กากขี้เกลือนะครับมันก็จะทำให้ในเรื่องของการ วิ่งของกระแสไฟนั้นไม่สม่ำเสมอนะครับต่อจากแบตเตอรี่มาปุ๊บมาตัวฉีดน้ำฝนนะครับฉีดน้ำฝนล้างกระจกนี่แหละฮะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญครับเวลาที่ท่านไปทางไกลนะครับท่านอาจจะเจอฝนก็ได้นะครับ นะฮะเมษาอย่างไรก็มีโอกาสที่จะเจอฝนถ้าไม่เจอฝนก็เช้าๆนะครับถ้าไปต่างจังหวัดอาจจะเจอน้ำค้างก็ได้นะครับกระจกนั้นอาจจะมีฝุ่นแล้วก็มีขี้โคลนเกาะติดอยู่นะฮะฉีดน้ำล้างกระจกไม่ออกนี่ถือว่าเวลาปัดน้ำฝนแล้วกระจกอาจจะเป็นรอยเลยครับนะครับเราต้องฉีดน้ำฝนก่อนแล้วก็ถึงจะปัดที่ปัดน้ำฝนนะครับฉีดน้ำฝนปุ๊บนะฮะตัวปัดน้ำฝนก็จะทำงานควบคู่ไปด้วยกับรถบางค่ายบางยี่ห้อนะครับน้ำต้องไม่ขาดนะฮะตรงนี้น้ำต้องไม่ขาดนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือช่วงที่ไม่ใช่หน้าฝนนะครับเราอาจจะไม่ได้ใช้ตัวฉีดน้ำฝนเลยนะครับมอเตอร์อาจจะติดหรือว่าไม่ทำงานใช้ เทคนิคของพี่หมอ Doctor Car ได้เลยครับโดยใช้ประแจตัวเล็กๆครับนะฮะประแจตัวเล็กๆเบอร์สัก17 18นะฮะตัวเล็กๆค่อยๆต่ออย่างเงี้ย เบาๆเบาๆเบาๆแบบนี้ครับนะฮะเตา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 ะแล้วก็ให้ใครฉีดน้ำล้างกระจกสักคนหนึ่งนะครับฉีดน้ำล้างกระจกคนหนึ่งก็เตาะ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 แบบนี้นะครับมันก็จะทำให้มอเตอร์นั้นที่ไม่ได้ใช้งานมานานที่ไม่ได้มีการถูกกระตุ้นมานานก็จะทำงานนะครับไปหาช่างบางคน เขาเห็นฉีดน้ำล้างกระจกมอเตอร์ไม่ทำงานเขาขอเปลี่ยนเลย อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะฮะท่านผู้ชมครับลองเคาะดูก่อนนะฮะลองเคาะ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 เบาๆเบาๆแล้วก็ฉีดกระตุ้นกระตุ้นก็จะทำให้มอเตอร์ที่มันยังไม่ติดหรือว่ามอเตอร์ที่มันยังไม่ตายนะครับมันก็จะกระตุ้นทำงานได้นี่แหละครับคือฉีดน้ำล้างกระจกนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับอีกอันนึงเรื่องที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของกรองอากาศครับนี่นะฮะตัวกรองอากาศนี่ถือว่าเป็นตัวที่ทำให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้นะครับและก็เป็นตัวที่ทำให้เครื่องยนต์นั้นมีการวิ่งดีด้วย นะครับนี่แหละฮะกรองอากาศก็ต้องเป่านะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก่อนเดินทางไกลนะครับก็มีการเป่ารังผึ้งหม้อน้ำให้สะอาดอีกทีหนึ่งก็จะช่วยให้ตัวระบายความร้อนที่เวลาลมปะทะนั้นทะลุปูโป่งและก็เวลารถติดก็จะได้ความร้อนไม่อั้นพัดลมก็จะได้ไม่ทำงานหนักด้วยนะครับมาดูเรื่องยางต่อครับยางรถยนต์ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่พี่หมอ Doctor Car นั้นกลัวมากที่สุดเพราะเคยขับรถแล้วยางระเบิดมาแล้วแค่2 ปีเศษๆเองครับยางที่ใช้อยู่แต่เป็นยางที่ไม่ได้มาตรฐานครับแต่วันนี้ยางที่พี่หมอใช้อยู่นั้นเป็นมาตรฐานครับเป็นยางคอสมิทนะครับยางคอสมิทของ PP Super Wheel ครับนะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นยางมาตรฐานนี่นะครับยางตัวนี้ใช้มาปี 2021 ครับ นะฮะปี 2021 นะครับพวกนี้ที่พี่หมอบอกว่ายางพวกนี้เป็นยางที่ค่อนข้างที่จะดอกหนานะครับเป็นยางที่ค่อนข้างที่จะดอกหนานะครับพอดอกหนาปุ๊บเนี่ยพวกนี้ก็จะใช้ได้ 3-5 ปีแต่ถ้าเป็นยางเรเดียลนะครับต้องรีบเปลี่ยนนะฮะต้องรีบเปลี่ยนเลยหรือว่า3 ปี 2021 22 23 นะฮะถ้าหน้าฝน จะถึงนี้ นะครับก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับทางที่ดีก็เปลี่ยนนะครับก็จะทำให้รถนั้นเวลาวิ่งนิ่มนวลขึ้นเกาะถนนดีขึ้นและก็เวลาเบรกนั้นก็จะซอฟต์นะครับกับถนนและก็เบรกห้ามล้ออยู่ดีกว่าเดิมครับนี่แหละครับคือดูคร่าวๆนะครับดูคร่าวๆเพราะว่าในเรื่องของการตรวจเช็ครถเดินทางไกลนั้นถือว่าเป็นการช่วยเหลือสังคมอีกทางหนึ่งในเรื่องของรถยนต์ถ้าเกิดว่าท่านไปรถเสียอยู่บนถนนท่านจะเป็นภาระของ คนที่เขาใช้ถนนสัญจรไปมากันอาจจะทำให้รถติดยาวหรืออาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับในวันสงกรานต์ที่จะถึงนี้ต้องบอกว่าท่านจะได้เที่ยวอย่างมีความสุขและชีวิตครอบครัวของท่านที่เดินทางไปต่างจังหวัดจะมีความสุขมากๆครับ แล้วครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับการตรวจเช็ครถเดินทางไกลคร่าวๆครับนะครับที่พี่หมอบอกเสมอว่า รถของท่านถ้าเกิดว่าวิ่งเกิน 100,000 กิโลไปแล้วควรไปให้ช่างตรวจเช็คดีกว่าครับเขาเป็นมืออาชีพและก็เขาจะมีความชำนาญมากกว่าเราครับเราตรวจได้แค่คร่าวๆเองครับนะครับในเรื่องของที่พี่หมอไม่อยากพูดเลยครับก็คือเรื่องของอำลารายการ Doctor Car ครับนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งสุดท้ายที่ออกรายการช่อง Workpoint ครับเพราะว่าพี่หมอเองนั้นติดภารกิจเยอะมากๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเรียนวปอ.รุ่นที่ 66 ตอนนี้ที่กำลังเรียนอยู่และก็ในเรื่องของเวลานั้นแทบจะไม่มีจะเป็นธุรกิจของที่บริษัทศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันที่เชียงกงร้านธนันอะไหล่ยนต์ซอย 6 นะครับบางพีกม. 12 ที่บึงยักษ์เจ็ตสกีนะครับและก็ฟาร์มไก่ดำนะครับที่จังหวัดสระแก้วอีกต้องบอกว่าไม่มีเวลาจริงๆครับก็เลยต้อง ขอ พักไว้ก่อนครับนะครับก็จะไม่ได้พบกันทางสถานีโทรทัศน์ช่อง Workpoint แล้วนะครับติดตามพี่หมอได้นะครับทางช่องทางอื่นก็มีอยู่ครับนะครับก็ไม่อยากทิ้งแฟนรายการไปครับเพราะว่าพี่หมอเป็นกูรูรถยนต์ครับเป็นช่างซ่อมรถมา30 กว่าปีครับออกมาช่วยเหลือสังคมในเรื่องของรถยนต์นะครับตรงนี้ก็เป็นที่ปรึกษาท่านได้ตลอดนะครับในเรื่องของการติดตามก็ติดตามพี่หมอ Doctor Carได้ทาง Facebook Doctor Carครับและก็ทาง YouTube Doctor Car Channel นะครับแล้วก็ทาง TikTok Doctor Carครับนะครับทาง Instagram Doctor Car 23นะครับก็ติดตามได้ครับนะครับก็ช่วงนี้ต้องบอกว่าสมองนั้นโอ้โหแทบจะระเบิดครับเลยต้องตัดผมสั้นนะครับตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนลุคใหม่นะฮะแว่นเว่นไม่ใส่ละผมเองนั้นก็ขาวเยอะเลยครับเพราะว่าโอ้โหหลายเรื่องครับนะฮะโดยเฉพาะ เรียนวปอนี่ต้องบอกว่าเป็นวิชาที่ช่วยกันสร้างชาติเลยนะครับในเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ การวิจัยเป็นรายบุคคลนะครับ เดี๋ยวจะต้องทำวิจัยจบอีกครับนะฮะเหลืออีกประมาณ 5 เดือนนะครับก็จบแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเรียนจบแล้วในเดือนกันยาปี 2567 นะฮะปีหน้าก็คอยติดตามแล้วกันครับพี่หมอจะไปอยู่สื่อในเรื่องของอะไรนั้นก็คอยติดตามนะครับพี่หมอเองไม่หนีไปไหนครับออกมาช่วยเหลือท่านได้แน่นอนนะครับแล้วก็ในช่วงสงกรานต์ที่จะถึงอีกไม่กี่วันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้ทุกท่านนั้นรวยๆเฮงๆขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆในวันปีใหม่ไทยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นวันสงกรานต์นะครับรดน้ำดำหัวกับผู้ใหญ่และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเมาไม่ขับนะครับถ้าเกิดว่าท่านเมาและขับท่านหลับไม่ตื่นแน่นอนนะครับอันนี้ก็ต้องฝากไปด้วยนะครับในเรื่องของ1วินาทีเปลี่ยนชีวิตล้อหมุนมีโอกาสเปลี่ยนชีวิตได้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับในเรื่องของการเมาทุกอย่างอันตรายถึงกับชีวิตได้นะครับเอาละครับก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการมา10 กว่าปีครับที่ไม่เคยทอดทิ้งกันเลยครับขอบคุณ FB แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศครับขอบคุณเซโอครับ ST Auto Part อะไหล่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่มีมากกว่าหมื่นชิ้นแล้วครับตัวแทนจำหน่ายโดยสหสินไทยยนต์ครับขอบคุณบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยครับตอนนี้3บวกสุด work กับ2บวกสุด work นั้นมีผู้ใช้บริการเยอะมากๆครับขอบคุณรถบ้าน Airstream Eco House ครับอิสระของนักท่องเที่ยวครับฝากน้ำมันเครื่องของพี่หมอ Doctor Car ไว้ด้วยครับน้ำมันเครื่อง DTM พลังแรงแซงทุกการหล่อลื่นครับเป็นน้ำมันเครื่องของพี่หมอ Doctor Car เองที่กูรูรถยนต์อย่างพี่หมอ Doctor Car นั้นเลือกใช้กับรถเบนซ์ทุกคันใช้มา 4 ปีเศษแล้วครับนะครับขอบคุณบริษัทศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันครับซ่อมเบนซ์ที่ไหนไม่จบมาพบกับพี่หมอ Doctor Car ได้เลยครับที่บริษัทศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันอยู่สุขุมวิท107 ปากซอยแบริ่ง 68 ครับนะครับเอาละครับพี่หมอก็ต้องขอฝากท่านเอาไว้ด้วยนะครับในช่องทางที่พี่หมอบอกไปในช่องทางที่จะติดตามพี่หมอได้นะครับก็มาทักทายกันครับเราจะอยู่ด้วยกันทาง Facebook Doctor Car ทาง YouTube Doctor Car Channel ทาง TikTok Doctor Car ทาง Instagram Doctor Car 23 นะครับเอาละครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับในวันขึ้นปีใหม่ไทยที่จะถึงนี้นะครับและก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆเหมือนเดิมครับวันนี้พี่หมอ Doctor Car และทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เปิดกระโปรง ปิดกระโปรง get up อาชีพของพี่ จะเปิดกระโปรงปิดกระโปรง เปิดกระโปรง ปิดกระโปรง get up อาชีพของพี่ จะเปิดกระโปรงปิดกระโปรง